อะไรนะ
อันนี้เห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อ โอ้โหนึกว่าเห็ดไม่เบื่อ นี่คุณถือมาเนี่ยคุณ
ดูยังไง
นี่มันจะเป็นยางถ้าเห็ดเบื่อมันจะมียาง
มันจะเป็นยาง
ไหนยาง
นี่ไงเห็นไหม นี่โอ้นั่น นี่เวลาเด็ดออกปุ๊บเราต้องดูด้วยนี่มันจะมียางออก
ไหนอะเอาใหม่สิ
นี่ไงเห็นยางไหมนี่
นี่เห็นยางไหมนี่
ไม่เห็นอ๋อเห็นแล้ว
นี่ยาง
อ๋อ
ถ้าเห็ดเบื่อจะมียาง
นี่ไงอันนึงน่ะเห็ดอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
นู่นข้างใต้ใบไม้อ่ะ
นี่ไง
โอ้อะไรเนี่ย
นี่
คุณไม่หาไม่เจอ
อู้นี่เต็มเลยโซ่นี่มันกำลังออกสมุตมะนี่
เออ
ผมเห็นไงผมอะตาดี
นี่เราต้องเขี่ยหาในใบไม้นี่
อันนี้เห็ดอะไรคะ
อันนี้เห็นเลย
อันนี้ คิดว่าน่าจะเป็นเบื่อไหมเนี่ย
เบื่อไหม
เห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อโอ้โห
ถอดเห็ดเบื่อหามาเอ้ย
มาดิอันนึงน่ะนั่นน่ะ
นี่ก็เบื่อ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ตัวเองหาเจอเร็วจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะ เห็นอะไร
อันนี้น่าจะเบื่อ
เบื่ออีกแล้ว
นี่
แต่นี่มีแต่เบื่อ โอ้ยตัวเองหาเร็วจังเลยอ่ะ
โซ่ครับ นี่เห็ด จะเก็บเปล่า นี่เห็ดอ่ะ อันนี้เห็ด บักฟักทอง
ใช่เหรอ
ใช่บุหลาบักเห็ดฟักทอง
แล้วต้องเก็บไหมบุญไหล
เก็บได้
กินเหรอ ทำไมเหมือนใบไม้เลย
เฮ้ยทำไมยุงมาวะ ทำไมยุงมา อาโซ่ทำไมยุงยังมา
เห็ดฟักทองนี่กินได้เหรอ
เจ๊ทำไมยุงยังมา
ไม่เห็นมีเลย นี่เต็มเลยอันนี้มันน้อยอยู่หรือเปล่า อันนี้เก็บไหมนี่หรือว่ามันน้อยไป
นี่น่าเก็บเห็ดนะก็ถ้าเก็บเห็ดเราปาดขาออกได้ด้วย
ตัดขาออกด้วยเด้อ
ปาดเอา เห็ดนี้เราไปผัดอร่อย
ไม่งั้นแล้วเห็ดอะไรมันอะ
หลาย นี่เห็นอะไรนี่
ไหน
มาดูดิ
เห็ดอะไร
เห็นไหม
ที่ไหน
เนี่ย
เอ็งดึงออกมา
นี่โซ่น่าเก็บเห็ดก้ามปูนี่หว่า
เห็นลายหลายนี่
แล้วไอ้เห็ดฟักทองที่มันเล็กๆนี่เราเก็บไหมอะ
เก็บดิ แต่บุหลายเห็นอะไรนี่
แล้วของนี้เต็มเลยเหรอ
เราเก็บไปก่อนได้ไหมแล้วค่อยไปเลือกเอา
เห็ด โซ่เก็บเห็ดก้ามปูเต็มเลย
ไหนเห็ดก้ามปูเป็นไง
นี่ไงเห็ดมันปูนี่ไอ้สีเหลืองๆนี่
เห็นฟักทองอะไร เอาหลายนี่ไม่เห็นบ่
เอาไหนบอกว่าเห็ดฟักทอง
ก็บางคนก็เรียกฟักทองบางคนก็เรียกก้ามปู บางคนก็เรียกมันปู
ผมเคยอยากสัมภาษณ์ครับคุณเคยมาเก็บเห็ดในป่าอย่างนี้ไหมฮะ
เคยนะ
ตอนเป็นเด็กเหรอ
แต่มันลาง
ลางๆแล้ว
ๆแบบไม่ได้จริงจังอ่ะ
คุณมาเก็บเนี่ยคุณจะกินไหม
ก็อยากจะลองชิม
ต้องกินนะวันนี้นี่
เก็บเลย
นี่ไงโซ่เต็มเลยนี่ นั่นน่ะสีเหลืองๆอ่ะ
ฟักทองเก็บเลยแล้วเราก็ปาดขามหน่อย
อ๋อ มันหลายแต่ว่ามันน้อยนะ
นี่นะครับ
นั่นแหละเก็บไปเลยเดี๋ยวมันก็ได้
จริงเหรอ
เก็บไปก่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันยังเล็กอยู่นะคุณสามี
ไม่เขากินเท่านี้แหละ
เอาเหรอ
มันโตแค่นี้ครับผม
อ๋อ
มันโตเท่านี้
อ๋อมันตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอใหญ่สุดแล้วใช่ไหม
ถ้าได้เยอะเอาไปผัดอะไร
อ๋อโอเค เราไปกินเห็ดฟักทองนี่แหละ
ฟักทอง
น่ากินไหม
ก็ น่ากินนะ อันนี้เราตัดรากมันให้มันเกิดขึ้นอีกใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ถูกต้อง
โอ้นี่ไงเต็มเลย เนี่ย แต่มันก็ ไม่น่าเก็บนะครับแม่เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่
มันน้อย
มันเล็กอะ
เพราะเก็บฝนก็โปรยปลายนะครับ คุณหลายไม่พาหาเดินเก็บฝั่งนู้นนะฝั่งเดิมเราอ่ะ
ไม่เราเก็บไอ้เห็ดฟักทองไปก่อน
คุณหลายบอกขอเก็บเห็ดฟักทองไปก่อนนะครับ
อยากกิน
เราจะเดินไปเรื่อยๆนะแม่
อยากไปกินผัดเห็ดฟักทอง ไม่ได้กินนานแล้ว
ว่าจะเจอไหม
เอาใส่หมูนี่เหรอ
ตอนนี้ทาซอฟเฟลมาเนี่ย นะ
ใช่
ไม่รู้ใครกันอะไร
เนียน
เป็นต้องนวัตกรรมใหม่ของคนเก็บเห็ดเลยนะ
อะไรนะฟอโฟ
แต่โซ่เอานี่ออกได้ไหม ไปแปลบอกหลายดีกว่า กลิ่นมันแรงมากครับ อ้าววันนี้ยังไม่ได้เห็ดอะไรเลยนะครับ
ไม่เราได้เห็ดฟักทอง
ได้แค่
เห็ดมันปู
ฟักทองกับเห็ดอันหนึ่ง ไม่พ่อค่ำมาละ กินคำเดียวก็น่าจะหมดแล้วนะ
โอ้
ไปเดินหา คนอื่นบ้าง ไปฟังเก้าบ้าไรเป็นแต่ไรวะ
ถ้าไปเช็คเรื่องอะไร
โอ้ ดอกใหญ่เว้ย ฟักทองดอกใหญ่
เก็บนะ
นี่ไหมดอกใหญ่ๆนะ นี่เต็มเลยฝั่งนี้นี่ ทำไมเห็ดฟักทองมีเยอะกว่าพวกเห็ดธรรมดา นี่เต็มเลย
นี่ค่ะน้องกัน
ไม่ฟักทองมันอุดมสมบูรณ์ไง
ฮะ พี่โซ่ไปเก็บตรงนี้ดิดอกใหญ่เนี่ย
ช่วยตรงนี้ดอกใหญ่ใหญ่
แล้วเนี่ย
เนี่ยตัวเองดอกใหญ่มากเลย ดูนะครับแม่ๆคือโอ้โห
ดอก สีเหลือง อู้ดอกใหญ่ใหญ่ของไม่ใช่
เนี่ยตัว ฝั่งนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ สวยดีนะ
เอาขาเอาอันดินออกเลยด้วยมาขาครับ
หลายบอกเอาดีดอกเลยโอ้ยุงเยอะมากครับ ได้กินผมหลอกยุงวันเนี้ย
มีเรียกปักทองเลย
อะไรนะบอกต้องแรง
นี่ว่าต้นปักทอง
ฝนลิ่นๆด้วยพี่น้อง เก็บ แม่บางท่านชอบดูเก็บเห็ดนะครับ เพราะว่า อะไรนะอะไร เพราะว่าอยู่ประเทศนอกมัน
เห็ดน่าจะออกเยอะเนาะประเทศนอกถ้าเจอคนอีสานแถวบ้านเรารับรองเห็ดสูญพันธุ์
เรียบร้อยครับผม เห็ดกับเห็ดเถาะ
เห็ดกับเห็ดถอดต่อให้เป็นตั๊กแตนกับเบิร์ดที่กัน
ตั๊กแตน ในสารเรากินตั๊กแตน
บ่เอา
เริ่มเยอะแล้ว แต่มัน ขัดใจยังไงไม่รู้อะนู่นน่ะมันหลายคน
เต็มเลยอู้นี่ดอกง่ายไง
อันนี้มันโตก่อนด้วยนะ
ไม่มันโตเท่านี้พวกนี้ มันไม่โตมากส่วนนี้หรอก
นี่เด้
คืออะไร
นี่เด้ ผู้ร้ายนี่เต็มอยู่
ก็เก็บมา ถ้าเราขาออกมันจะง่ายเวลาเราล้างทำ กับข้าว
อันนี้ไปเอาไปป่นได้ไหมนี่
บัว
ทำไม
นี่จะเอาไปผัดเลย
ไม่อร่อยอะถ้าป่นอะ
ไม่ใช่เขาเคยปนเห็ดนี่หรอกที่ว่า
ฮะ
ปนบ่ได้ไม่ใช่เขาปนดอกเห็ด
เอ้าเขาไม่ป่นเห็ดฟักทองเหรอ อ่ะ ไม่ใช่อะไร
คือบ่เด็ดขาออก
โอ้นี่โอ้ แล้วก็มีปวกนะครับข้างๆเป็นปวก ในการอพยพ มีเสียงนกด้วย
มีโซ่เต็มเลยฝั่งนั้น
ตกลงวันนี้เราจะมาเก็บเห็ด
อืม
ฟักทอง
ไปก่อน
ไปก่อนบุญหลายว่าจังสั้น นี่นะครับ เป็นไงบ้างฮะวันนี้มาเก็บเห็ด
ก็สนุกดี
สนุกดี
ใช่
ผมว่าต้องไปฝั่งนู้นอะหลายปะ
เก็บไปนะครับ
ไปฝั่งนู้นดีกว่าแล้วค่อยเดินมาฝั่งนี้โอ้โหเวียนหัวจะอ้วกแล้วครับ ยากันยุงกลิ่นตะไคร้เนี่ย
มันเก็บได้เยอะไหมเออ
เฮ้ยเห็ด เฮ้ย
มันเยอะวันเดียวนะ
เฮ้ย
อันนี้เห็นเดิมกับเมื่อกี้เลย
มันจะเห็ดเบื่อหรือเปล่า เขาบอกบุหลายบอกว่าถ้ามันมียางมันจะ เป็นเห็ดเบื่อนะ โอ้นี่ไงมันมียางนะ มียางเอาเห็ดถ้าเห็ดไม่เบื่อมันไม่มียาง มันอาจจะมองไม่เห็นนะมันต้อง มันมียางออกมานะ เป็นยาง ยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บริเวณนี้ไปเริ่มฝนตกหนักแล้ว
พาเดินไปต่อ
ไปฝั่งไหนหลาย ไปตามไปโซ่ ซื้อกินง่ายกว่าโซ่บอก
ไม่คือซื้อกินมันไม่ได้
ใช่แบบนี้แหละสนุก
อ๋อมันได้แบบอรรถรส
อรรถรสในการ มันไม่ได้อรรถรส
แบบนี้ก็สนุกเขารู้สึกว่าแบบว่าเราใช้ชีวิตแบบสนุกสนุก ดูเขาเก็บได้เยอะไหม
ผมว่าถ้ามาทางไหน
เยอะไหม
เยอะ
เขาเก่งเลย
เก่งเก่ง ของทรายทองนี่ก็ ว่าเราไปเก็บฝั่งนู้น ได้เยอะพอสมควรนะ
ก็ได้เยอะอยู่
เดี๋ยว
นี่คือ
มันน่าจะมีเชื้ออยู่เจอแล้วเจอแล้วเห็ดเดิม
มีฟักทองมันดอกใหญ่
เห็ดฟักทองดอกใหญ่ปะโซ่แล้วเข้าไปไหน
ใช่
เดี๋ยวเดินเข้าไป
ไปไหนคะทางนู้นเหรอหรือทางนี้
ฝั่งนี้มาเห็นฝั่งนี้ ตอนนี้อยากกินอะไรเปรี้ยวๆมากนะครับ เพราะจะอ้วกครับผม กินไอยากันยุงมันแรงซะเหลือเกิน หลาย เมื่อวานเราเจอตรงไหนวะ อ๋อจุ่มนี่ หลายหลายหลาย นี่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  นี่นี่โอ้ยสองดอกสองดอกโซ่ กินได้วะนี่
อะไร
เห็ดไง
เห็ดอะไร
นี่ไงหนึ่งดอกสองดอก
เห็ดเบื่อเมื่อกี้เลย
ไม่ใช่
ใช
ไหน่ อ๋อนี่เห็ดอันนี้กินได้
เอาเหรอ
เออนี่กินได้
มั่วจริงเลยโซ่
อันนี้
มันก็เห็นอะไร
เห็ดนั่นเลยอ่ะ
เห็ดหน้าแหล่ไปน้องนี่อีกดอกหนึ่ง
เห็ดขี้เหร่หน้าขี้เหร่ใช่ไหม
อืม
เห็ดหน้าแหล่คือหน้าดำมวย เห็ดภาษาอีสานอ่ะ
อ๋อ เอามือเบี้ยไม่เสีย
โซ่หาเดี๋ยวโซ่
เดี๋ยว ทำ
โซ่บอกโซ่หาไม่เป็น
ไม่ฝั่งนี้ตกลงค่ะ
เฮ้ยทำไมมันเบลอๆวะ
เดี๋ยว เป็นน้ำ
ใช่โทรศัพท์โดนน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
แบตเตอรี่ต่ำเหลือ 10% ไหน โหนี่ไง เห็ด ว่าเดี๋ยวผมอัดเป็นคลิปดีกว่า
นี่เออนี่